สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ อดีตศัลยแพทย์แฉยับ เอาแล้วไง อดีตศัลยแพทย์แฉยับ แผลที่ขาแตงโม เผยความจริงขนลุก จากกรณีที่หมอธวัชชัย แฉบาดแผลที่หมกเม็ด ฟ้องหมด แผลแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดแน่นอน โดยได้เล่าเรื่องราว ความฝันเรื่องแมวร้าย ตอนที่สามและตอนที่สี่ พูดถึงบาดแผลของแตงโมที่บอกว่าแผลที่ไม่ถูกพูดถึงในวันแถลง เรียกว่าบาดแผลที่หมกเม็ดดังนี้ ความฝันเรื่องแมวร้ายตอนที่สาม การทำให้วัตถุพยานปนเปื้อน จำได้ว่าตอนที่เป็นนักศึกษาแพทย์ศิริราช ผ่านนิติเวชปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อาจารย์สอนว่าต้องไม่ทำให้วัตถุพยานปนเปื้อน ไม่ทำลายวัตถุพยานหรือเพิ่มวัตถุพยาน ตัดภาพมาที่การทดลองหมุนใบพัดกับศพ แมว ทีนี้เรามาดูขาซ้ายนะคะ การเหวี่ยงของใบพัดไปค่ะ ลูกน้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค แมว ถอยไปเลย จังหวะนับสอง ใบพัดกระแทกต้นขาซ้าย ขาสั่นเลยจ้า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมยิ่งตรวจแผลยิ่งเพิ่ม ความฝันเรื่องแมวร้ายตอนที่สี่ บาดแผลที่หมกเม็ด แถลง ยี่สิบหก เมษายน ไม่พูดถึงบาดแผลนี้ รายงานนิติเวชก็ไม่มีปลอวาดอยู่หลายครั้ง จิตรกรสมัครเล่นขออภัยด้วย แผลที่อยู่ในร่างกายบวกกับแผลที่หมกเม็ด เมื่อนำมารวมกันแล้ววิเคราะห์จะพบว่าแผลใหญ่ที่ต้นขาขวาไม่ได้เกิดจากใบพัดแน่นอน ไม่ได้เกิดจากการตกจากท้ายเรือ ตกจากหัวเรือ ส่วนจะท่าไหนจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านไฮโดรไดนามิกส์ที่เกี่ยวข้องกับ Outboard Boat Propeller และ Deep V House มาวิเคราะห์ ขอขอบคุณข่าวจากทีวีพูลออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ